ยังอยู่กับบรรยากาศนอนนานะครับ ช่วงนี้อากาศดีมากๆนะครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็อากาศดีมากเลยช่วงนี้เหมาะกับการมาแคมปิ้งนอนนาครับ <laughs> โอ้สุดยอดนะครับ ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร อาหารป่าเยอะแยะมากมายนะครับ บรรยากาศนอนนา เดี๋ยวมาดูไฟฟรีกันนะ ไฟฟรีวันนี้มันจะได้เท่าไหร่ ไฟฟรี 14.9 นะครับ 14.9 คือ DC Solar นะครับ ที่เซตไว้ 10 15 14.9 นะครับ แรงดัน พีค ก็ใช้ได้อยู่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะ 21 แอมป์ฮาว นะครับสำหรับคนที่ อยาก มาชมบรรยากาศนอนนานะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้นอนนายาวไปนะครับ เพราะว่า ติดใจนะครับ บรรยากาศดีนะ การนอนนาก็ <laughs> ถือว่า ชมบรรยากาศ นะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ โคตรฟินเลยนะบรรยากาศ ผมว่ามาแล้วติดใจแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็น ฟาร์มสเตย์นะฟาร์มสเตย์มาใช้ชีวิตวิถีชีวิตแบบ บ้านๆนะครับ มาสัมผัส หาปูหาปลานอนนงนอนนานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นแคมปิ้งด้วย ตอนนี้ก็มาถือว่ามา ครั้งแรกนะครับ บุกเบิกนะครับ ใช่ครับบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากนะครับ ก็ สำหรับคนที่ ต้องทำงานทำการอยู่ เมืองหลวงนะครับ ก็สู้สู้กันไปนะครับ สู้กันไป ถ้าว่างก็แวะกลับ มาบ้านนอกมานอนนงนอนนาอะไรพวกนี้ก็จะได้บรรยากาศ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนี้ต่างชาติเขาฮิตนะครับฮิตมา พักผ่อนสไตล์ นอนนาฟาร์มสเตย์อะไรพวกนี้นะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ วิถีชีวิต แบบบ้านๆนะครับ เรียบง่ายนะครับ อ๋อ ตอนนี้อยู่ สกลนครครับ สกลนคร เทือกเขาภูพานนะครับ ที่เห็นนี่คือเทือกเขาภูพานนะครับ สกลนครนะครับ FC อยู่จังหวัดไหนเอ่ย เป็นโอ้ หล่นหล่นหล่นโทษที นี่คือเทือกเขาภูพานนะครับ นะก็ เหมาะสำหรับมานอนกางเต็นท์นอนนะครับ กางเต็นท์นอนหรือ มาสัมผัสบรรยากาศ อีสานบ้านนานะครับ สวยงาม ใครที่ ทำงานทำการอยู่ในเมืองก็ ว่างๆก็ลองแวะมาดูนะครับ อ๋อชัยภูมิ ชัยภูมิก็ รู้สึกจะบรรยากาศดีเหมือนกันนะครับชัยภูมิ มีโอกาสก็ คงแวะไป เที่ยวนะครับ อีสานบ้านนาเรามันบรรยากาศดีอยู่แล้วนะครับ มาทีไรก็สดชื่นทุกทีนะครับ ช่วงนี้ ถ้ามาช่วงนี้มันจะเขียว เพราะว่า มันเป็นช่วงฤดู ทำนาพอดีนะครับก็จะเขียวขจีนะครับถ้ามาช่วงนี้ แต่ถ้ามา ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็โอ้โห สภาพก็จะไม่ใช่เขียวแบบนี้นะครับ มาช่วงนี้ก็จะ อากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ใกล้ตกดินพอดี นะครับต่อไปในอนาคตผมก็จะทำเป็นฟาร์มสเตย์นะครับ ช่วงนี้ก็กำลัง บุกเบิกนะครับเพราะว่าเพิ่งมาก็ถือว่า จะเริ่มมาบุกเบิก อีสานฟาร์มสเตย์แล้วก็ทำ เป็นที่พักทำเป็นที่จุดกางเต็นท์นะครับ ใครสนใจ FC คนไหนนะครับ สนใจว่างๆมาเที่ยวนอนกางเต็นท์นอนนาชมบรรยากาศก็ยินดีต้อนรับนะครับแถวเทือกเขาภูพานนะครับ เดี๋ยวขอทำให้มันเป็น ที่พักพิง ดีๆให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เพิ่งมาสำรวจเพิ่งมา survey ที่จะทำนะครับ แต่ถ้าใครชอบลุยๆแบบบ้านๆนะครับก็บรรยากาศนอนนาอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ท่ามกลางป่าเขานะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอ สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ